สวัสดีครับวันนี้มีประกาศจากราชกิจจานุเบกษานะครับ เกี่ยวกับ การผลิตสุรานะครับ กฎกระทรวงออกมานะครับการผลิตสุราพ.ศ. 2565 ก็คือประกาศวันนี้เลยนะครับ1 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ก็สาระสำคัญก็จะมี อยู่นะครับว่าการผลิตสุรานี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผม อ้างอิงจาก เว็บไซต์ราชกิจจาเลยนะครับ คือ มันก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับข้อมูลหรือการที่เราจะไปผลิตสุราเนี่ย ยังไงก็ต้องขออนุญาตนะครับก็คือสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นะครับ คือเขาจะให้ข้อมูลเรานะครับเกี่ยวกับการผลิตสุรา นะครับเป็นผลิตสุราเพื่อการค้า หมายความว่าผลิตสุราโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขายแลกเปลี่ยนหรือเพื่อการอื่นใด และได้รับประโยชน์ตอบแทนและ ให้หมายความรวมถึงผลิตสุราที่มีปริมาณเกิน200 ลิตรต่อปี โรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็ก โรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางนะครับ รายละเอียดเราอาจจะต้องไปที่สำนักงานสรรพสามิตนะครับเพราะว่าการ จะอนุญาตคือสำนักงานสรรพสามิตนะครับเขาจะให้ข้อมูลเรา สามารถที่จะไปสอบถามได้เลยนะครับสำนักงานสรรพสามิต ก็เอามาให้ดูครับว่ามีการออกประกาศนะครับ ว่า มีการแก้ไขยังไงบ้างนะครับก็พูดง่ายๆคือสามารถที่จะมีผลิตได้แต่ว่าภายใต้เงื่อนไขต่างๆนะครับ รายละเอียดมันก็จะมีให้ครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์แปะลิงก์ไว้นะครับ ในราชกิจจาของเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็สามารถที่จะไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ มันอาจจะลักษณะผมเองก็ยังเพิ่งอ่านเพิ่งเจอกันนะครับ นี่ครับ ขอใบอนุญาตนะครับ ขอใบอนุญาตเพื่อจดและก็เพื่อเสียภาษีนะครับ คือเขาก็เปิดโอกาสนะครับ ให้สุราชุมชนนะครับที่จะ ใช้คนงานนะน้อยกว่า7คน ให้สามารถผลิต เป็นระดับกลางได้นะครับที่มีเครื่องจักร ไม่ต่ำกว่า100ไม่ต่ำกว่า50แรงม้านะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ นะครับก็มีรายละเอียดว่าถ้าผลิตตั้งโรงงานมาต้องยังไงต้องแยกอายุอาศัยอย่างชัดเจน ต้องผลิตสุราที่มีคุณภาพนะครับต้องใช้ผลผลิตทางการเกษตรเป็นวัตถุดิบ ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับก็จะมีรายละเอียด คือยังไงก็ต้อง สอบถาม กรมสรรพสามิตนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะบอกรายละเอียดให้เราหมดเลยนะครับว่า เราตั้งอย่างไรยังไง จดใบอนุญาตยังไงอายุเท่าไหร่ยังไง มีคนงานกี่คนคือยังไงก็ให้ไป สอบถามสรรพสามิตอีกทีหนึ่งครับจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับ นี่ครับ เนี่ย ผู้ได้รับใบอนุญาตสุราที่ไม่ใช่สุราแช่ชนิดเบียร์หรือสุรากลั่นในชุมชน ตามกฎกระทรวงอนุญาตผลิตสุรา 260 ซึ่งยื่นคำขอใบอนุญาตได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือต้องไปสอบถามสรรพสามิตอีกทีหนึ่งนะครับเขาจะให้ข้อมูลเราทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการผลิตสุรา ของประกาศ ฉบับนี้นะครับ จะยังไงก็ลองไปติดต่อดูอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าก็อยากให้อ่านตัวนี้ก่อนคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเป็นข้อกฎหมายเป็นลักษณะของเอกสารทางกฎหมายนะครับ เอกสารทาง ราชการมันก็อาจจะเข้าใจยากหน่อยหนึ่งนะครับแต่ยังไงก็ช่างครับเพราะว่า นี่ครับข้อ4นี่สำคัญนะให้ยื่นสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่หรือสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขาท้องที่ นะครับ สามารถที่จะตรวจสอบ นะครับ ว่า ก็ต้องได้รับอนุญาตจากสรรพสามิตก่อนนะพนักงานสรรพสามิต โอเคครับก็เอามาให้ชมนะครับว่ามันมีการปลดล็อกยังไงก็คือ เปิดโอกาสนะครับให้ ชุมชนนะครับผลิตสุราได้นะครับแต่ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ต่างๆนะ ก็จะมีนะครับก็เอามาให้ชมคร่าวๆนะครับ มาครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ หน้านี้ให้เลยนะครับเพื่อไปอ่านอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ